ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ พามาเบิง อ่า สุ่ม เลี้ยงแมลงนะครับเป็นแมลงวันลายนะครับ แมลงวันลายเดี๋ยวพาเขาไปเบิงนะครับตอนนี้มันก็ได้ฟักออกมาเป็นโตแล้วครับ จากที่เคยอัพคลิปลงที่คลิปที่แล้วนะครับ ก็มาเบิง ว่ามันเป็นแนวใดต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอยเบิงนำกันครับ ครับ ก็มาเบิงนะครับ ตอนนี้ก็ฟักออกมาหลายแล้วครับ สำหรับตัวหนอนแมลงวันลายนะครับไผบ่เคยเห็น อันนี้เป็น ตัวนี้ก็บ่ทันได้ฟักนะครับ เห็นปะ นี่ครับสิเป็นตัวแนวนี้เนาะพวกตัวดำๆ ก็มาเบิ่งตัวมัน ตัวตัวแมลงนะครับมันเป็นตัวแนวใดนะครับบ่เป็นแมลงหัวเขียวเด้อครับเด้อเป็นแมลงวันลาย นี่ครับ เป็นลักษณะตัวแนวนี้เนาะ นี่ นะครับเขาฟักเป็นตัวออกมานะครับ พวกนี้สิอาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเราเอามา ขังไว้ในนี่นะครับเพื่อที่ให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับก็ฟักออกมาหลายตัวครับ ก็พบเจอปัญหานะครับ กับปัญหาก็ ไอ้มดนะครับมดแดงใหญ่นะครับอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละนะครับมันเข้ามาได้นะครับ แต่กินอ่าตอนแรกๆเนี่ยมันหลายอยู่นะครับ มดแดงเขามากิน เขามาจัดการนะครับตายหลายตัวอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็กำจัดมดแดงไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่ละคงเหลืออยู่ก็ สิค่อยทยอยฟักออกมาเรื่อยๆนะครับ เนาะ ก็ อาหารที่ให้นะครับ บ่ได้ให้อาหารนะครับก็เป็นอันพวกอัน น้ำนี่นะครับน้ำฉีด ฉีดพ่มใส่มุ้งนะครับเพราะว่า ไอ้แมลงพวกเนี้ยมันสิกินน้ำพวกกินพวกน้ำหวานพวกจังซี่นะครับ ก็ เอามาฉีดใส่ใบตองแหน่ ก็ฝนตกจังซี่ก็มันก็ มีน้ำอยู่ครับก็บ่ต้องให้มันนะครับ ก็เดี๋ยว มาเบิ่งนะครับ ส่วน อีกประมาณอีก บ่กี่มื้อแล้วครับเดี๋ยวเขาก็ จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่นะครับ ตอนนี้ก็ออกมา ตั้งหมู่บ้านนะครับนั่นแหละอีกประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละเดี๋ยวเขาก็จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่เขาก็เตรียม มอง วางไข่นะครับ จุดประสงค์ก็คือว่าสิเอาไข่นะครับสิเอาไข่แมลงเนี่ยไปฟัก เป็นตัวหนอนก็คือว่าสิเอา ตัวหนอน เลี้ยงไว้ไว้ไว้ไปให้เป็นอาหารสัตว์นะครับไปให้กบให้ปลานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนววางไข่หมองวางไข่นะครับ ก็สิให้มันวางเขาในหูนี้นะครับ ก็เอาเศษอาหารนะครับ เศษอาหาร ผสมกับ กากน้ำตาลน้อยนึงนะครับ ก็เอามาไว้เพื่อให้มันมีกลิ่นหล่อหล่อแมลงมาวางไข่นะครับ ก็เอาไว้ในนี้เนาะ เดี๋ยวมันเปิดยากนะครับเนาะ เอาไว้ในนี้ก็ เดี๋ยวอีกสามสี่มื้อมาเบิ่งนะครับ ว่าเขาสิวางไข่บ่นะครับ ก็ตอนนี้ก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ <laughs> วิธีการฟักนะครับเราก็ ขังพวกแมลงไว้ ถ้าสิล่อเอาตามธรรมชาตินี่ก็หายากนะครับเด้อเพราะว่าอายุเขาอยู่ประมาณสิบห้ามื้อนะครับ เต็มที่สิบห้ามื้อเขาก็สิตายนะครับ หลังจากเขา ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่วางไข่แล้วเขาก็สิตายนะครับ เนาะ เพราะว่าพวกแมลงพวกนี้มันอยู่อายุบ่ได้โดนนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งค่อยติดตามต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะยังคอยมา ติดตามนำกันนะครับเนาะสวัสดีครับ